สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโกงเกมเศรษฐีนะครับ นี่เป็น part ที่2ครับ จะโกงเลเวลเกมเศรษฐีครับ จะไม่พูดอะไรมากครับ เพราะโปรแกรมอัดคลิปวิดีโอมันอัดได้แค่3นาทีครับ เราก็ต้องมีโปรแกรมนี้ครับ Root Explorer เข้าไปที่ Root Explorer หาคำว่า Data แล้วก็หาคำว่า Data แล้วก็หาไฟล์ตัวเกมเศรษฐีครับ ไม่ต้องสนใจเสียงรอบข้างครับ เนี่ยไฟล์นี้ครับ เนี่ย อ้าว กดอะไรวะเนี่ย เนี่ยตัวนี้ครับ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ Data แล้วหาคำว่า Player Level ครับ เนี่ย Player Level ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ Player Level เข้าไปที่ตัวนี้ครับ แล้วก็ TEXT ครับ แล้วก็กดไปลบเหลืออะไรก็ได้ครับ นี่ครับ ลบเลข1แล้วกดออกมันก็จะให้กด yes คือการเซฟ ครับ เรามาเข้าเกมเศรษฐีกันนะครับ โกงได้จริงนะครับ มันไม่ใช่การหลอกตาครับ นี่ครับ มันไม่ใช่การหลอกตาครับ ดูที่ลูกเต๋าครับ เห็นไหมเวล1มันไม่ใช่การหลอกตา ซื้อลูกเต๋าก็ซื้อไม่ได้ ตอนแรกผมเวลไอ้นี่ครับ 40 ฝ่าแล้ว นี่ครับ การ์ด S บวก แต่ว่าเวล1ดูการซื้อครับ มันจะให้แต่ของดีๆครับ ไม่มีเพชรซื้อครับ ลองใช้อันนี้ดู ครับ ก็ยังดีครับได้ B อยู่ ตอนนั้นมันได้ที่ข้างหลังได้สุ่มได้พวก A บวกกับ S ครับ ผมรับมาแล้ว ครับ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ inbox Facebook มาครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่าง ครับ สวัสดีครับ